สวัสดีจ้าพบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อวันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆจ้า นี่จ้าแกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้แบบใส่แค่สองอย่างนะจ้ะเด้อใส่เห็ดกระด้างจ้ะ ใส่เห็ดใส่เห็ดนี่จ้ะเห็ดกระด้างซุปก็แล้วอะไรก็แล้วเนาะก็เลยเอามาแกงใส่หน่อไม้เลยจ้ะเด้อแล้วก็ยังมีแหนม แหนมหมู เปรี้ยว ข้าวเหนียว <laughs> ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อช่องเล็กๆช่องพี่อั๊วะพาแซ่บด้วยจ้ะพอได้เป็นกำลังแรงใจที่ทำคลิปต่อด้วยจ้ะเด้อมาพ่อแม่พี่น้องพูดหลายเสียเวลาด้วยจ้ะวันนี้กินง่ายๆด้วยจ้ะเด้อ ผักนางหางยากก็ไม่มีแล้ววันนี้ กินแกงหน่อไม้ <laughs> อืมมาลองดูคำแรกแหกหมานเลยนะ อืมไหน อืม กระด้าง อืม ไปซดน้ำมีแรง แหนมหมู หมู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  <laughs> เขาใส่ข้าวเล็กน้อยจะไม่ได้ใส่มาก เจ้านี้อร่อย เปรี้ยวกำลังพอดีอะ ไม่แบบไม่เปรี้ยวมากเปรี้ยวแบบ ปิดเนี่ย แกก็บอกว่าไปก็ไปใส่ตู้เย็นไปเด้อเดี๋ยวถ้าเกิดจะกินตอนเช้าอ่ะ แกว่างั้น อือหือ อือหือ อืม กินข้าวเหนียว แล้วก็ซดน้ำแกงเห็ด เดี๋ยวว่าจะแกงเห็ดแกงหน่อไม้ผสมกัน อืม ผสมกันสองอย่างเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่อนๆเลยเด้อจ้ะเด้อ อย่างนี้ก็ซื้อเขาเนาะ ไม่ได้หาเองแล้ว หน้าแล้งเนาะ ว่าเราไปหาหน่อไม้ธรรมชาติด้วยจ้ะเด้อ หาที่เขาปลูกไว้ตามหลู่ตามคลองอะเนาะ หน้านี้มันก็ไม่มีแล้วนอกจากหน่อไม้ปลูกเลยจ้ะแขนงหน่อไม้ปลูกอันนี้ อือหือ อื้อหือ แซ่บ อืม รสชาติเขาแบบพอดีอ่ะ อื้อหือ ตักไม่ขึ้นอ่ะ อืม กลางวันก็รู้งานเนาะ ฝากล้องเขาอ่ะ อืม มันนอกเราไม่ต้องมีอะไรดีเนาะ นึกถึงแบบ คนอีสานเนาะ โอ้ยสำนี่ก็เลิศแล้วจ้ะ อาหาร ฉันก็เป็นคนอีสานเนอะพ่อแม่ก็พาอยู่ อีสานมาก่อน มันจะคิดว่าไปอยู่กรุงเทพกรุงไทย อยากกินอาหารอีสานก็ ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะจ้ะเนาะอาหารตามฤดูกาล ใส่ใส่ไข่มดแดงก็ไม่มีหรอกเนาะ <laughs> มันจะตึกมีแต่ป่าเออมันจะตึกมีแต่บ้าน ไม่มีป่า อืม อืมชอบใจแต่แหนมเขาเนี่ย ชอบคัก ด้วย โอ้ยจับ <laughs> นี่กินข้าวเหนียวร้อนๆ อืม อืม เผ็ด เผ็ดกระด้างอ่อนด้วยจ้ะเด้อ ที่เขาปลูกเนาะ แก่มันเคี่ยวยาก ที่เขามาซุปเอามาซับแล้วก็ซุปเคี่ยวยากเนาะ ถ้าแก่ก็ไม่กินนี่แหละ <coughs> เห็นเขาขายเขาอะไรอยู่ อืม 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 ดู อืม ต้มข้าวต้มมาจืด มาถึงแล้วก็มาแกงเลยนะจ๊ะเนาะ อยู่ติดโคกติดป่าเหรอ อยากไปอยู่ใกล้ใกล้ใกล้กับเขาเถอะเด้ เนาะ แถวบ้านนอกแถวอะไรอู้ หาของกินอุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ ยิ่งก็น่าเฮ็ดเนาะ อยากไปหาเฮ็ดหาอะไร